วันนี้เราใส่สีเข้มเลยขึ้นโรงขึ้นศาลกันหลายข่าว
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะกรณีที่ทนายตั้มษิทรานะครับก็มาพร้อมกับพอสนารากรนะฮะนักร้องนำวง Yes Indeed น้องๆเขาดังมากนะวงนี้
อืม
จำกันได้นะฮะที่ไปเล่นเปิดหมวกที่สยามนะครับมีการแถลงข่าวยกเลิกสัญญากับทางค่าย Rising Entertainment ทั้งกล่าวหาให้ถูกเกิดความเข้าใจผิดในสังคม แล้วก็ยังมีข้อความบนโซเชียลอีกด้านหนึ่งเขาว่าไงบ้างครับพี่
บอกเลยว่างานนี้เขาก็สู้กลับนะคะก็ก็ทนายนิด้านะคะ แล้วก็คุณท็อปเนี่ยผู้บริหารค่ายนะคะ ก็มาหลังจากที่ยื่นฟ้องทนายตั้มนะในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ทั้งนี้เรามีเสียงสองฝ่าย เราจะเริ่มจากฝ่ายทนายตั้มก่อนนะ อะไรยังไงกับเรื่องนี้เชิญครับ
ถามครับ
ก็ถูกฟ้องนะครับในเรื่องของเรื่องของหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับ ก็เป็นบริษัทค่ายเพลงที่ตอนนั้นเนี่ยผมได้ออกไปแถลงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของน้องพอสนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะครับ ก็ปรากฏว่าค่ายเพลงเนี่ยมีการฟ้องหมิ่นประมาทมาศาลไต่สวนไปว่ามีมูลนะครับ ก็เดี๋ยว ตอนนี้ชั้นพิจารณาแล้ว วันนี้ก็คือผมมาในฐานะของตัวจำเลยนะครับ มาก็คือมาปฏิเสธนะครับ แล้วก็จะมาสรุปแนวทางว่าจะมีการสืบพยานกันกี่ปากโจทก์เท่าไหร่จำเลยเท่าไหร่นะครับ ก็ขอพี่นักข่าวรอฟังผลแล้วกันว่าไอ้สิ่งที่ผมทำเพื่อ น้องๆวง Yes Indeed เนี่ยจะผิดหรือไม่ผิดยังไงนะครับ
มีความกังวลใจหรืออะไรมาไหมพี่
ไม่มีเลยครับ ก็บอกแล้วอย่างนั้นผมผ่านคดีหมิ่นประมาทมาเยอะนะครับ ก็ มั่นใจว่าไอ้ที่เราออกไปพูดเนี่ยเราไปเพื่อจะรักษาผลประโยชน์ให้กับลูกความ แล้วก็เป็นการช่วยกลุ่มเด็กนะครับ ที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้อง อยากจะเป็นศิลปินนะครับ แต่ว่าถูกจำกัดด้วยค่ายเพลงที่มีสัญญาอยู่ในตอนนั้นนะครับ
คือเรายื่นฟ้องคดีนะคะ ก็คือเป็นคดีข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
ทนายมีความมั่นใจแค่ไหน
ในฐานะทนายความนะคะ เวลาเราทำงานมาเนี่ย เราบอกได้แต่โอกาสแนวโน้ม โอกาสในการแพ้หรือชนะคดี แต่ว่าเรา ตั้งแต่ทำงานมา สิ่งที่ไม่เคยได้ยินจากปากทนายนิด้าเลยคือมั่นใจว่าคดีนี้ชนะแน่นอน หรือแพ้แน่นอน เพราะว่าหนึ่งด้วยจรรยาบรรณของทนายความนะคะ แล้วก็สองคนที่จะตัดสินว่าคดีนี้มันเป็นความผิดหรือไม่ผิด คือศาลเท่านั้น
แสดงว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีการไกล่เกลี่ยหรือทางจำเลยได้มาติดต่อเรา
ไม่ค่ะ เพราะว่าจากที่เราดูนะคะ เราเราก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจว่าเพราะอะไรเขาเขาถึงไม่ได้อยากไกล่เกลี่ยในตรงนี้นะคะ คู่กรณีเพราะว่าเขาก็ยืนยันมาตลอดว่าเขาไม่เคยแพ้คดีหมิ่นประมาท
พี่นิด้าจะมีแบบฟ้องในเรื่องของตัวเองไหมคะกับ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรที่จะฟ้องนะคะ แต่ว่าอนาคตถ้ามันมีอะไรที่มากไปกว่านี้ แล้วเรารู้สึกว่ามันเกินเลยไปแล้วก็นอกเกม เราก็รู้สึกว่าเราไม่เคยทำอะไรกับใครนอกเกมนะคะ เราก็เราก็อยู่ของเราไปเพราะเราต้องทำงาน
ก็เดี๋ยวรอฟังนะครับ เพราะว่าตอนที่มันเกิดเรื่องมันก็เกิดความเสียหายจริง ๆ ครับ แล้วก็ อ่ะก็เดี๋ยวรอดูครับว่าวันนี้ยังไง
จะเป็นเรื่องราวใด ๆ ก็ตามนะคะ ต้องมีบุคคลกลาง มีคนกลาง มีตัวกลางนั่นคือศาล
อืม
ศาลว่าสิ่งไหนหลักฐานใครแน่นไม่แน่นก็ว่ากันไปตามนั้นเลยค่ะ
ถูกต้องครับ